สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีข้อมูลของกองกำลังรัฐฉานเหนือ SSPP SSA มาอัปเดตให้ฟังนะคะ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของกองกำลังรัฐฉานเหนือ SSPP เนี่ยที่เป็นข่าวก็คือ นำคณะไปแสดงความยินดีกับรัฐว้าในงานฉลองครบรอบสถาปนาอย่างสันติ 35 ปี และกระชับความสัมพันธ์ที่นำโดยรองผู้บัญชาการ เจ้าเอ๋อผา รองประธานพรรคก้าวหน้ารัฐฉานเจ้าคูณแสง ทั้งนี้นะคะก็เพราะว่า SSPP SSA เนี่ยเขาเป็นสมาชิกของ FPNCC หรือคณะกรรมการเจรจาการเมืองกับรัฐบาลกลางนะคะองค์กรนี้เนี่ยก็จะเป็นองค์กรพันธมิตรของกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเมียนมา สมาชิกขององค์กรนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มีพื้นฐานมาจากอดีตสมาชิก พรรคคอมมิวนิสต์แห่งเมียนมาที่ล่มสลายไปในปีพ.ศ. 2532 นะ
ประกอบด้วยกองกำลังพันธมิตรฝ่ายเหนือ กองกำลังโกก้าง ตะอาง อาราการ คะชีน และเมืองลา SSPP รัฐว้า
และประธานกลุ่มเนี่ยก็คือนายเป้าเหยวฉางจาก ตัวแทนของรัฐว้าและรองประธานก็คือนายเอิงปังหลา จากพชินบางคนน่ะก็จะเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มที่มีอำนาจต่อรองมากกว่ากลุ่มอื่น ส่วนสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS SSA ที่นำโดยพลเอกเจ้ายอดศึกนั้นจะเป็นสมาชิกของกลุ่มหยุดยิงทั่วประเทศ 10 กลุ่ม NCA นะคะคนละกลุ่มกับรัฐฉานเหนือนะคะ และตั้งแต่ปฏิบัติการ 1027 ที่พันธมิตร 3 พี่น้องนำโดยกองกำลังโกก้าง MNDAA กองกำลังตะอัง TNLA และ อาราการ AA นะคะที่เปิดฉากโจมตีฐานที่มั่นของกองทัพพม่าในรัฐฉานตอนเหนือเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมานี้นะคะ และก็สามารถที่จะยึดครองพื้นที่เมืองต่างๆของรัฐฉานตอนเหนือได้นะคะตามที่วงกลมไว้ในแผนที่นะคะ และกระทั่งมีการประกาศข้อตกลงหยุดยิงนะคะยุติสงครามกันในวันที่ 12 มกราคม พ.ศ. 2567 นี้นะคะ และตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนก็จับตาดูท่าทีของกองกำลังรัฐฉานนะคะไม่ว่าทั้งเหนือแล้วก็ใต้นะคะว่าจะประกาศเปิดศึกกับกองทัพพม่าเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ในการปกครองตนเองเหมือนกลุ่มอื่นไหมนะคะซึ่งทั้งกองกำลังรัฐฉานใต้และรัฐฉานเหนือ RCSS และ SSPP น่ะ ก็เคยออกมาพูดในงานฉลองวันชาติครบรอบ 77 ปี เมื่อวันที่ 7 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นี้นะคะว่า ถึงแม้ว่าชาวไทยใหญ่จะแยกปกครองเป็น2กองกำลัง คือรัฐฉานเหนือและรัฐฉานใต้ด้วยเหตุผลทางประวัติศาสตร์นะ พอกองทัพพม่าได้ก่อรัฐประหารในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 น่ะ กองกำลังของฉานเหนือและฉานใต้เนี่ยเขาก็จะยึดนโยบายที่ว่า ไม่เข้าร่วมการสู้รบนะไม่เข้าข้างฝ่ายใดและก็ไม่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นแตกแยกนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยง เกมการแย่งชิงอำนาจภายในประเทศเมียนมาแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนในพื้นที่ของตนเองเนี่ยจะต้องมารับมือกับเหตุภัยสงคราม และจากประสบการณ์ที่สู้รบกันมา70กว่าปีเนี่ย สุดท้ายไม่ว่าฝ่ายใดจะชนะนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอำนาจทางการปกครองของประเทศนี้ได้นะและลัทธิชาตินิยมของ ชาติพันธุ์พม่าที่ควบคุมและปกครองประเทศนี้ต่อไปนะ ซึ่งเราก็จะเห็นนะคะว่าฝั่งกองกำลังฉานใต้ RCSS SSA ที่นำโดยพลเอกเจ้ายอดศึกเนี่ย ก็จะออกมาให้ข่าวตลอดนะคะว่าจะเลือกใช้วิธีการเจรจากับรัฐบาลเมียนมาเพื่อที่จะหาทางออกให้กับประเทศอย่างเดียวนะคะและสิ่งที่พวกเราจะเห็นก็คือกองกำลังรัฐฉานใต้เนี่ย เขาก็จะเตรียมกำลังไว้นะคะ พร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ และล่าสุดนะก็จะมีข่าวว่า กองกำลังรัฐฉานใต้เนี่ยก็ได้ขยายกำลังพลเพิ่มนะอีก 6,000 นายนะคะ พลเอกเจ้ายอดศึกช่วงนี้เนี่ยก็จะลงพื้นที่ ไปที่กองพลน้อย 101 505 759 พบปะกับทหารบ่อยขึ้นนะคะ ส่วนกองกำลังรัฐฉานเหนือ SSPP SSA เนี่ย ล่าสุดเมื่อวันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2567 ในงานฉลองครบรอบ 60 ปีที่ก่อตั้งกองกำลังรัฐฉานเหนือเนี่ยรองประธานพรรค เจ้าขุนแสงก็ได้กล่าวว่า ถ้าหากว่าหาทางออกทางการเมืองด้วยการเจรจาไม่ได้น่ะ ก็ต้องเลือกใช้วิธีทางทหารอย่างเดียว
และได้เผยแพร่ลงบนโซเชียลมีเดียของตนเองอย่างเป็นทางการในวันที่ 3 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 สาเหตุที่ต้องตัดสินใจดังกล่าวก็เพราะต้องการเห็นประเทศ ปกครองด้วยระบบสหพันธรัฐที่แท้จริงตามเจตนารมณ์ของข้อตกลงปังหลงหรือปังหลวง แต่ที่ผ่านมาถูกเผด็จการลัทธิชาตินิยมชาติพันธุ์พม่า เพิกเฉยมาตลอด 77 ปี และจากการปกครองของเผด็จการที่ไม่ทำตามข้อตกลงปังหลงหรือปังหลวง รวมถึงมีการก่อรัฐประหารของกองทัพพม่า ซึ่งทำให้ไม่สามารถหาทางออกทางการเมืองได้จากโต๊ะเจรจาอีก ดังนั้นพวกตนจึงต้องเลือกเส้นทางปฏิวัติด้วยวิธีทางทหาร ถึงแม้ว่าพวกเราจะเคยลงนามข้อตกลงหยุดยิงในสมัยรัฐบาลเต็งเซง ปี 2555 แต่ระหว่างปี 2558 ถึง 2560 พวกเราก็ถูกกองทัพพม่าโจมตีอีก และจากสถานการณ์ในปัจจุบันนั้นมองไม่เห็นว่าจะมีวิธีไหนสามารถแก้ปัญหาทางการเมืองได้ ฉะนั้น สงครามต้องเกิดขึ้นและต้องมีการปะทะ ไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้ และพวกเราก็จะต้องสู้เผื่อวันพรุ่งนี้จะได้ไม่เจอปัญหาอีก
ซึ่งพอทุกคนได้ยินที่รองประธานพรรคของ รัฐฉานเหนือได้กล่าวไว้ในงานฉลองครบรอบ 60 ปีน่ะก็ทำให้ทุกคนตั้งข้อสังเกตไว้ว่า กองกำลังรัฐฉานเหนือเนี่ยอาจจะเปิดปฏิบัติการโจมตีกองทัพพม่าในพื้นที่ของตนเองได้นะคะ อย่างไรเนี่ยก็คงจะต้องจับตาเฝ้าติดตามกันต่อไปนะคะ โอเคค่ะหวังว่าข้อมูลของวันนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย